ขอเสียงแน่ครับ นี่คือจอมยุทธเด้ บ่แม่นจอมแห่วันต่อไป เฮ้ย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  มาแล้ว ต้อง เฮ้ย จบเท่านั้นกับสัญญา เมื่อทน ก็คนละทางใจเป็นลายต่างให้นางนั้นทิมอายสะอาย ย้อนว่าเจ้าบอกแม่นเพียงล่อใส่อายจน จอยยังสับขาหลอกอายปาน กว่าอา หักเจ้าเบิดหัวใจ แต่อายได้เพียงน้ำตา ทิมกันซาเริ่มต้นกับชีวิต มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ขอบคุณครับ เราชาวยุทธภูกา วันนี้เดินทางมาร่วมสนุกเอาบุญบั้งไฟบ้านกูกะสิง เมื่อคน ทางไกล เฮ้เฮ้ จบเท่านั้นกับสัญญา เมื่อทนบ่ไหวก็คนละทางใจเป็นลายต่างให้นางนั้นทิมอายสา ใจเป็นลายต่าง ให้นางนั้นทิมอาย สะอา โอเคโอเค โอเค ขอบคุณครับ นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ยว้าย เมา ย้อนว่ามันฮ้อนซะเหลือเกิน อยู่ใสอยู่ใส ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ ผู้ใดหน้าตาดีขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ หมวดอ้น เจอกันอยู่ปราจีนเนาะเฮาเนาะ คนบ้านเดียวกันเนี่ยโอ้ยมันกูกะสิงกันว่า ไปเป็น ผู้หมวดเนาะครับอยู่อำเภอจังเกาะ ศรีมหาโพธิ์นะครับโอ้ยมวนเมื่อนั้นก็ ถามข่าวข้าวสารทุกข์สุขดิบกันโอเคว่าสาวฟังลำ พี่น้องป่องปลายเฮามาตุ่มมาโฮมนะครับผลงานเรื่องราวเดี๋ยวจัดให้นะครับ พี่น้องครับเรื่องราวความรักนะครับที่เรา รู้สึก ชอบพอแล้วก็รักใคร่กันนะครับสัญลักษณ์แห่งความรักมันคือดอกกุหลาบ ที่เราจะมอบให้กัน แต่วันนี้คิดถึงมากพี่น้องกูกระสิงพี่น้องร้อยเอ็ด ผมไม่มีดอกกุหลาบ แต่รักจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีผมมีมาฝากมาต้อนพี่น้องนั่นก็คือดอกสะแบง สะแบงพลัดถิ่นนะครับจากปลายปากกาของอาจารย์ ตะมิสเตอร์แคนนะครับเรียบเรียงแบบว่าโอ้โห ผลงานเพลงนี้นะครับจะร้องอยู่ที่ไหนแม้กระทั่งบ้านเฮ้านะครับยังให้อรรถรสที่คำว่ารักบ้านเกิด อีสานบ้านเฮ้านะครับโดยเฉพาะ ที่ราบสูงตรงนี้นะครับเขตทุ่งกุลาเนี่ยโอ้โหสแบง เป็นอะไรที่แบบว่าแห่งไปลองอยู่ประเทศนอกหรือว่าต่างจังหวัดทางพูนทางกรุงเทพโอ้มันใจวีใจว่อน และอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับวันนี้ต้อง ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณ ผู้ที่ปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ นั่นก็คืออาจารย์กวีศรีชาวดินนะครับ ผู้ที่สามารถคิดได้ว่าต้องปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ <laughs> มันเป็นเรื่องราวของจอมยุทธจริงๆ ปิดฟ้าแต่ไม่ใช่ฝ่ามือมารนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังครูเพลงบ่ว่าจะเป็นจัง อาจารย์ <laughs> กูยุคกูกสิงห์เนี่ยครับ เพื่อนกับเคยแต่งเพลงให้ไหมไทย และอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่พี่น้องแฟนเพลงขอกันมาปกติผมห้องเครื่องเดียวแต่วันนี้จะพยายามร้องให้เต็มเพลง นั่นก็คือวิบากกรรมของผู้ชายคนหนึ่งที่ก่อเกิดเป็นเพลง แม่พาข้อพอมีปัญหา เมียแลนหนีป๋านำผู้บ่าว เหลือแต่ลูกน้อยๆพ่อได้ลำแยง มันเป็นเรื่องราวและเหตุผลของผู้ชายคนนี้ที่จะบอกกับพี่น้อง ขอบคุณครับ ผู้บ่าว และเรื่องราวสองงานเพลงนะครับมันเป็นเพลงช้าแต่คงความไพเราะ นะครับทุกวันนี้กระแสหรือพี่น้องแฟนเพลงยังให้ความรักในการสนับสนุนนะครับแต่ผลงานเพลงเร็วนะครับผมยังรอนะครับก็คือ จอมยุทธ ยังรอนะครับยังไม่ประสบความสำเร็จในเพลงที่จะคัดเลือกให้เป็นอันดับ ที่จะนำมาบันทึกให้เป็น ทางการนะครับผมยังรอผมแต่งแล้วแต่ว่าแต่งบ่สำเร็จว่ามันพรสวรรค์บ่มีอะนะ ต้องรอครูเพลงนะครับ นี่แต่งไปให้อันหมอคีย์บอร์ดเนี่ยมิดซีรีเอาลวด อาชีพเป็นคีย์บอร์ดเป็นบ่ <laughs> บ่เป็นหยังนะครับผมมีของขวัญมาฝากมาตอนใครโสดใครโสด มา ถ้าโสดแบบนี้ก็สวยแล้วครับสวยแล้วครับ สวยขยี้ใจ ส่งละกัน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ครับ ขอบคุณครับ มอบพิเศษสำหรับคนโสดนะครับสวยจริงๆสาวกูกระสิงนะครับ ประทับใจมากนะครับเอาผลงานเพลงเดี๋ยวเราจัดกันไปเรื่อยๆนะครับตามคำขอแนวตามคำขอนำทำไมเรื่องราวถึงอัปเกรด ในยุคสมัยใหม่นะครับความเป็นไหมไทยจะแบ่งเป็นอีกครึ่งหนึ่ง ให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับนะครับคุณขอมาเราจัดให้ผลงานเพลงที่เป็นของไหมไทยและอีกครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของตลาดในยุคปัจจุบันนี้ ชีวิตของคนเราต้องอัปเกรดอยู่ตลอดครับถ้าใครไม่อัปเดตก็ถือว่าล้าสมัยไม่ทันเหตุการณ์ แม้เวลาจะผ่านไปแต่ผมไหมไทยไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะผมคือไหมไทยหัวใจเดิม ขอเขียงแม่ครับ คือแบบว่าตอนนี้จอมยุทธอยากก้อยเด็กครับ ขอเสียงบ่แมนขอเสียงบ่แมนขอเฉียงครับเฉียงงามๆครับไม่บักขามครับ กว้างเม็ดเงาเบียดครับซอยเฮ้ย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย มาแล้วมาแล้ว ยังเป็นคนตาเอาเรา ผู้ใดเกิดเสียผู้ใดเกิดเสีย เห็นเกิดเห็นเกิดผมว่า แล้วพี่น้องคนฟังเห็นเกิดไหมไทยอ่ะไหมไทยอ่ะไหมไทยหัวใจเสียล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกันครับฮ้อนจนตับเจ็บจังสี่ปัดลงมายังเอาบ่อยู่หรอเบิ่งดูเบิ่งดูหรอทั้งผักทั้งวี่โซฟานอนมาหลายปีเบื่ออีหลีสิออกมาเบิ่ง ไหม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 ไทยหัวใจเสียน เบื่อโซฟาไปเสียงหน้าบางก็ได้อากาศสบายคือความอยู่ในหลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงพึดจับพึดจับพึดจับพึดครูจุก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 จับ ครูจุกครูจุกครูจุกครู เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อีหยังกันครับเสียงดังตับตับตับ ตัดไม่บ่ครับโลกมันห่อนจะหู้บ่ ตัดแล้วก็บ่เอามาปลูกทั้งหลานทั้งลูกก็ห่อนตายแล้วเนาะโซฟาอยู่เฮือนนั่นเนาะพากันเบื่อแล้วบ่ให้ออกมาเบิ่ง ไหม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 ไทยหัวใจเสีย เบื่อโซฟาไปเชียงหน้าบางก็ได้อากาศสบายคือความจะได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเชียงหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้อง พึดจับพึดจับพึดจับพึดครูจุกครูจุกครู พึดพึดจับพึดจับพึดครูจุกครูจุกครูจุกครู ซอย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 และพี่น้องฟังซอยซอยซอยและพี่น้องฟังฟังฟัง ปัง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 ต่อย เฮ้ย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  เฮ้ย แนมตากันก็คงสิเข้าใจหอนปานใดก็อย่าไปถือสา พากันเล่นออกไปอยู่เทียงนา ไปลัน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 เทียงนาให้สุขใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบื่อโซฟาไปเทียงนาบางก็ได้อากาศสบายสิกบสิหายได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเทียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาทั่วกันพากันร้องเพลงกุจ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 รูจุกรู จงกุจงกุจงกุรูจุกรูจุกรูจุกรู เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้เฮ้ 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 ลูกใจจังพระเจอแม่ห่างกันเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาไม่และประเกิดสาวน้องหน้าตาท่าจังก็ที่แถมมีสติเป็นโตเจ้าของเดิมก็ใจก็ปรองก็ปล่อยให้น้องไปได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องไปได้ไงกันบอกกันก็ย้ำยิ้มใจเอ้าเอ้าบอกใจแล้วก็ดูว่าไปเอ้าเอ้าลืมไปก็ไหลแหลกลานแต่ไปนาปะละบละพันลายเทแม่ห้างมหาเสน่ห์เก้ก็สาวตะเลียนมอแม่ห้างเจ้าเจ้าเจ้าก็สาวตะเลียนมอ โอ้หนอไอ้จึงต่อเจ้าจังสาวแม่ห้างคนงามกำแพงเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาเตือนแล้วนางนั้นเคยแป้วเคยปอนก็บอกว่าเป็นกันหากันหายหับใจไฟกับพ่อฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเตยแม่ห่างคนไทย สับสายใจพอเคียงก็ใจแต่ผู้ผู้ ว้าวสวยสวยดังชมประตูกับหูเลยนอเหนือเย็นจะเป็นแม่ห่างจะบ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์ก็คงมากพอทบีดอกก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่นี่แสนนิยมอยากแลก็ลุ้นอยากลองเอ้าเอ้าอยากจองแล้วประคูสั่งสมเอ้าเอ้าแม่ห่างจะเขาตาคมไปเป็นใจล้านจะแล้วแก้วตาถึงปีราคีผ่านมาเป็นปัญหาใดเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยขับเอ๋ยโอสาวแต่ห้างนางไม่ได้ไม่ดีอีลิเดอร์ผสมประกาศการปีก็เต็มเต็มพี่ดอกอายพ่อละไง จ้าถึกจ้าถึก ถึกจ้าถึกจ้า ก็ไงมาได้คนละกระ สาบแล้วมันบ่พังจักสาบแล้วมันบ่หักจังก็ท่อได้น้องพี่จะควงซีวีกับแม่หางแท้แล้ว โอ้ยอากาศร้อน เสียงไหลขนาดมัน อากาศมันร้อน อยากแลจะลุ้นอยากลองเอ้าเอ้าอยากซองแล้วก็ผู้ตั้งสมเอ้าเอ้าแม่ฮักจะเท้าตาคมจะดึงได้ล้านก็แล้วแก้วตาถึงปีรักที่ผ่านมาไปเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ๋ยโอ้มาสาวแม่ห้างนางพี่ก้านี่ดีอีลิเดอร์ประสบการณ์
ตัดปีก็ถึงจะพีน้ำตาลพอแล้วให้จะจ้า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 
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสด ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายอีลีเดอร์ประสบการณ์
ก็ปีก็ถึงจะปีน้ำตาลพอแล้วให้จะจ้า
ถึงจ้าถึง ถึงจ้าถึงจ้าถึง จนไงมาได้คนละก็ตามสาบแล้วมันบ่พังจักสาบแล้วมันบ่หัก
จังตะท้อได้น้องพี่
อยากห่วงซีวี
กับแม่ห้างแท้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือจอมยุทธเด้
อยู่ไหนอยู่ไหนคนโสดอยู่ไหน ความจริงเธอโดนสามีทอดทิ้ง เธอก็เลยกลายเป็นแม่ห้างแม่ห้าง มันก็แหงอยู่แล้วว่าเธอที่โสด คนน่ารักมักอยู่หน้าเวที คนหน้าตาดี
ขอเสียงหน่อย
คนมันมีหลายแบบคนมันมีหลายอย่าง แตกต่างกันออกไป ดูคนให้ถูกแต่อย่าดูถูกคน และที่ผมจะพูดต่อไปนี้ต้องตีความหมายให้ชัดเจนเลยว่า
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
มีงานให้ทำไหมครับ
มีอะไรให้ทำไหมครับ
ปริญญาไม่มีแต่มี
เขาเว้าแบบนี้ล่ะ หมอลำซิ่งก็เว้าผู้ใดก็เว้าแบบนี้ มันลึงแล้วนะ คนมันแตกต่างกันออกไปสุภาพบุรุษก็มีดีสุภาพสตรีก็มีดี แต่ที่ผมแปลกใจทำไมคนหน้าตาดีถึงร้องไห้ ทำไมคนน่ารักกูกาสิงต้องหลั่งน้ำตา วันนี้ผมบอกกับเธอเลยว่าคนหน้าหักอกหักบ่คือครับ คนน่ารักคนสวยก็ยังร้องไห้ได้ เหมือนในยามที่บอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ผัวสำรองต้องเดินด้วยน้ำตาเฮ้ยเดี๋ยวผลงานเพียงได้จัดให้เด้อ รูปเตี่ยเฮ็ดดีบ่ล่ะมัน จิตทายให้ดอก หนังโป้ นมขาวๆ ฮะ เฮีย กำลังเข่าเมนูมันอยู่ หนังโป้ นมขาวๆ ดากไล่ไล่ <laughs> โอ้ยคนแม่ โอ้ยนี่ฝีมือได้เนี่ย โอ้คนเป็นหมื่นแม่มึงดูอยู่ในกล้องแม่ แต่ว่าเอาตะมองหนาๆไปโพดเด้อโอ้ยคนสังกะสีแตกขึ้นเด้อ แต่มองไหนมันกลโซโวก็จะลบออกเด้อลบออก อายเพื่อน <laughs> โอ้ยคนแม่เป็นหมื่นหมดเลย มองได้คนหลายๆเขาก็บันทึกแล้วเขาไปโพดโอ้ยคนหลายทั้งคนเดียวโอ้ยเจ้าภาพโอ้ยโลกแตกเลย แต่มองมันหน่อยจะไปโพดเด้อมันจะบ่มีงาน <laughs> เอ้ย เกิดมาหน้าตาดีเป็นสี่แล้ว โอ้ยเงือดเจ้าของ วันซ่อนจะน้ำตาไหล อ๋อ เอาผู้ใดบ่ขี้ข้านบัดที่นี่ขอความร่วมมือเด้อ เขาสิถ่ายรูปร่วมกันได้ว่า อากูกาสิงห์เนตโอ้เป็นปีแรกเด้อเป็นปีแรกผม ออกคอนเสิร์ตเฮาเด้อเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนเดี๋ยวสิถ่ายรูปมาถ่ายรูปร่วมกันมา มองหน้าๆเด้อมองหน้าๆเอาเปิดแฟลชบัดที่นี่เอาร่วมกันสร้างสีสันบัดที่นี่โอ้ยมอง เอาทุกคนเปิดแฟลชแล้วก็ยกขึ้นสูงๆเพื่อความสวยเพื่อความหล่อของพวกเรานะจ๊ะ แล้วเขาก็จะได้พูดไปคนเป็นมือด้วย เจ้ามองได้ห่างๆจะไปถ่ายเด้อมันจะภาพสิคืนงาน จะภาพสิคืนเอาหนึ่งสองสามเฮ้ นาน บันทึกความทรงจำครั้งนี้เอาไว้ตราบนานเท่านานในความรู้สึกของพวกเราที่มีความสุขร่วมกัน ทีมงานไหมไทยกับพี่น้องกูกะสิงห์พี่น้องร้อยเอ็ดซะแล้วขอให้มีความสุข ขอบคุณหลายๆซะแล้ว แน่นอนเลย อาจารย์เพชรทุ่งกุลาเอาเพลงมาให้เด้อยู่โอ้ยกูกะสิงห์นักประพันธ์ แล้วก็ผู้ไปเป็นตำรวจไปเป็นเนี่ยกัดอุ้ยคนกูกะสิงห์เนี่ยรอ ไปเป็นตำรวจโอ้ยสัวเสียด อายุหลายเขานี่กะสิห้อยบนสิเป็นผู้บัญชาการแห่งชาติพุ่นบ่ รักษาเนาะกัน โอ้ยหมวดอ้นหมวดอ้น อายุยั่งหน่อยรูปร่างดี ดีมัดทุนแนวต่อไป <laughs> เจ้าเลยเนาะ โอ้ยสวด อายุหลายๆเนี่ยมันก็สิยังบาดโอ้ยอนาคตเด้คนกลัวกะสิงเฮา